ถามว่าโกรธไหมเวลาพี่ยาดุเนี่ย โกรธพูดเลย โกรธไหมพี่ยาดุโกรธไหม
ไม่โกรธ
ฮะ
ไม่โกรธ
โกรธหรือเปล่า
ไม่โกรธครับ ไม่โกรธจริงๆไม่ได้โกรธครับ
พี่ยาเนี่ยดุพี่เอกเยอะสุด เยอะสุดพี่ยาดุเยอะแสดงว่าพี่ยารักเยอะ ถ้าพี่ยาไม่ดุแสดงว่า ไม่รักเออแล้วพี่ยาดุเพื่ออะไร
ก็เพื่อให้เราพัฒนาไง
ใช่แล้วทุกวันนี้พี่เอกอะคนติดตามเท่าไหร่แล้ว
สองแสนกว่า
สองแสนห้า สองแสนห้า
พี่คนละชิ้นครับคนละชิ้น คนละชิ้นยี่สิบบาท ชิ้นเดียวชิ้นเดียวยี่สิบบาทพี่พี่ไม่ต้องใส่ถุงหรอกให้ออกไปเลยไม่ต้องใส่ถุงพี่ ส่งไปเลยไม่ต้องใส่ถุง
แต่แต่เมื่อกี้พี่รอตั้งนานแล้วนะพี่เอาหยิบเลยนะ
อ่าพี่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแถวอยู่ทางโน้นค่ะแถวอยู่ทางโน้
เข้าแถวก่อนพี่เข้าแถวก่อน
น แถวอยู่ทางโน้นอ้าว นั่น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 แถวอยู่ทางโน้น
นี่แถวนู่น
ไปแล้วหยิบแล้วไปแล้ว
ย้ายมาดีกว่า
กับพี่ยาเจ้าแรกเลยดีกว่า
ต้องต้องเป็นคนเอางั้นเป็นคนแรกที่ของยาขายดีกว่า
ใช่เป็นร้านแรกที่ได้ขายกับพี่ยานะ ทุกวันนี้ก็ยังได้อยู่อยู่แต่ว่าพี่ยาดุไหมกับพี่เอก ดุทุกเรื่อง ไม่ว่าเรื่องเมีย <laughs> ไม่ว่าเรื่องครอบครัวใช่ไหมพี่ยาก็เตือนก็ดุนะว่าพี่เอก บางทีบางเรื่องอ่ะเราไม่รู้ไงว่าเราทำให้เมียเราน้อยใจใช่ไหม ถามว่าโกรธไหมเวลาพี่ยาดุเนี่ย โกรธพูดเลย โกรธไหมพี่ยาดุโกรธไหม
ไม่โกรธ
ฮะ
ไม่โกรธ
โกรธหรือเปล่า
ไม่โกรธครับ ไม่โกรธจริงๆไม่ได้โกรธครับ
พี่ยาเนี่ยดุพี่เอกเยอะสุด เยอะสุดพี่ยาดุเยอะแสดงว่าพี่ยารักเยอะ ถ้าพี่ยาไม่ดุแสดงว่า ไม่รักเออแล้วพี่ยาดุเพื่ออะไร
ก็เพื่อให้เราพัฒนาไง
ใช่แล้วทุกวันนี้พี่เอกอะคนติดตามเท่าไหร่แล้ว
สองแสนกว่า
สองแสนห้า สองแสนห้า
สองแสนกว่า
ตอนที่มาใหม่ๆคนติดตามเท่าไหร่
ก็เพิ่งจะเริ่มขึ้นหลักหมื่น
เออ คนที่อยู่กับพี่ยาอยู่ได้นานแล้วโตเพราะว่าเขาเป็นคนดีไง คุณเป็นคนดีคุณก็เลยได้อยู่แล้วคุณได้เจริญเติบโตไง ไม่ต้องพูดเยอะ มันภาพมันออกมาเองว่าคุณเป็นคนดีหรือไม่เนาะไปพี่เอกร้านอื่น
พี่คนละชิ้นครับคนละชิ้น คนละชิ้นยี่สิบบาท ชิ้นเดียวชิ้นเดียวยี่สิบบาทพี่พี่ไม่ต้องใส่ถุงหรอกให้ออกไปเลยไม่ต้องใส่ถุงพี่ ส่งไปเลยไม่ต้องใส่ถุง
แต่แต่เมื่อกี้พี่รอตั้งนานแล้วนะพี่เอาหยิบเลยนะ พี่คะ
อ่าพี่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแถวอยู่ทางโน้นค่ะแถวอยู่ทางโน้น
พี่เข้าแถวก่อน
แถวอยู่ทางโน้นอ้าว นั่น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 แถวอยู่ทางโน้น
นี่แถวนู่น
ไปแล้วหยิบแล้วไปแล้วหยิบไปแล้ว
จ่ายตังค์ด้วยค่ะ
เข้าแถวค่ะลูกค้า
จ่ายตังค์ แถวอยู่ด้านหลังนะคะลูกค้าแถวนิดนึง
เท่าไหร่ เท่าไหร่คะ
ชิ้นละยี่สิบ เอามาสิบบาท
เข้าแถวมาเลยนะจ๊ะ
ค่ะขอแถวให้นิดนึงนะ นอนจากแถวยาวเลยนะ
หมดแล้วจ้าลูกค้าจ๋าขอประทานอภัยหมดแล้วจ้าโอ้ยพี่เอกดูแถวยาวไปดูเลยนะ
แอดพาไปเดินถ่ายแถวนะ
ขอโทษด้วยขอโทษขอโทษมาเดี๋ยวพอขนมให้แล้ว
ประมาณนี้แถวสลายหมดแล้วทุกคนพอบอกหมดทุกคนก็ไปแล้วจ้ะ
ยี่สิบ ขนมด้วย
เอามามามาต่อขนมให้แล้วต่อขนมให้ปกติขายยี่สิบนะคะซื้อสามแถมหนึ่งเลย เอามาเร็วค่ะมาเร็วซื้อสามแถมหนึ่งเลย มาเลือกเอาเลยค่ะมาร้านนี้ค่ะย้ายมาร้านนี้ เดี๋ยวพอร้านนี้หมดเดี๋ยวจะพาไปร้านผลไม้ต่อยี่สิบบาทซื้อสามแถมหนึ่ง
สามสิบห้าบาท
ไม่ใช่ขายหวานเขาคอทุเรียน
เขาคอทุเรียนเขารอทุเรียน